ท่านน่ารักมากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามค่ะนายกสุการดาปานะสุทธะนะคะ
เพราะว่าที่นี่เราเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็ยังเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติอยู่นะคะป่าชายเลนเราเยอะมากนะคะ
จ้า จ้า
ก็พื้นที่จริงๆเท่าสมุทรสาคร3อำเภอเหมือนกัน
สามอำเภอค่ะ
แต่ที่นู่นสส3คนละของเราสสยังคนเดียวอยู่ประชากรน้อย
อ๋อค่ะ
นะคะการพัฒนาอะไรก็ค่อนข้างช้าๆก็พอดีตั้งโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะวันนี้ก็เลยเรียนเชิญคณะของ
อบจ.
สมาคมอบจ.แห่งประเทศไทยมาฟื้นฟูตรงนี้นะคะเพราะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้ตายหมดนะคะ
ทุกที่ตายหมดค่ะ
ค่ะแนะนำท่านเลขาก่อนนะคะอันนี้เลขา
เลขา
อภิศักดิ์ปานเอี่ยมนะคะเป็นเลขานายกอบจ.นะคะ
ครับ
ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง
เขาเป็นเล่นวงเล่นเวทไหม
เล่นกีฬาครับเล่นกีฬาเล่นฟุตบอล
เล่นฟุตบอลค่ะฟุตบอล
อ๋อ
อันนี้นะคะท่านเลขานพพลธนิกุลนะคะ
เป็นอะไรกับเจ้านายฉัน ค่ะ
คุณแคล้วเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อเป็นหลาน
เป็นหลาน
เป็น
ค่ะหลาน
นะครับ
หลานใช่ไหมหลานปู่ใช่ไหม
ปู่นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคนเราบ้านเราก็กลับมาช่วยบ้านเรา
ค่ะแล้ว
นะ
ครับ
ก็จริงๆคนนี้เป็นคุณแม่ด้วย
ฮะฮะฮะ เหรอ
เป็นสะใภ้ค่ะ
เป็นสะใภ้ใช่ไหม
ค่ะ
เอาเขาได้กันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ งั้นไม่มีคนนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมแล้วก็อีกท่านหนึ่ง
อีกท่านนะคะอันนี้สจนะคะ
สวัสดีครับส
ค่ะสจ
สจชาญเจนสมบูรณ์นะคะ
จชาญครับ
ค่ะ
เขตอัมพวาเทศบาลอัมพวานะคะ
เขตอำเภอ บ้านเรานี่เลยแหละ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านต่อไป
และ ท่านสจคำ
กำจรบ้านสวัสดิ์ครับ
แนะนำตัวเองเลยค่ะ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามเขต 5 อำเภออัมพวาครับ
ก็ตอนนี้นายกกำลังทำโครงการส่งเสริมอาชีพและการท่องเที่ยวนะคะก็จะมีการทำอีเวนต์นะคะ12
นั่น
เดือนนะคะเพื่อดึง
เดือน ละอย่างเดือน
เดือนละอย่างนะคะแล้วก็จริงๆแล้ววัฒนธรรมประเพณีแต่ละเดือนเนี่ยเราก็มีค่อนข้างเยอะแล้วนะคะลอยกระทงเราก็จัดใหญ่
จ้ะ
นะคะลอยกระทงสายของเราแห่เทียนทางน้ำ
นี่สำคัญตรงนี้แหละเพราะว่าแม่น้ำแม่กลองนี่สุดยอดอยู่แล้วใช่ไหม
นะคะ ค่ะ
แล้วก็มีทะเลด้วยที่นี่ยังมีดอนหอยหลอดอีก
ใช่ค่ะใช่
ใครมา
ตอนนี้ไฮไลท์สำคัญนะคะเราพาชมวาฬบูด้า
นั่น
นะคะตอนนี้วาฬบูด้ามาอยู่ปากอ่าวสมุทรสงครามแล้วค่ะ
มีด้วย ตรงนี้อัมพวา3ท่านนายกแดงค่ะเชิญนายกบุญชูมาตรงนี้เรียกว่าตลาดอะไรนะคะ
ตลาดน้ำ3อำเภอค่ะ
มีอำเภอ
มีอำเภออัมพวา
บางคน
อำเภอบางคนทีแล้วก็อำเภอวัดเพงนะคะ
และ ของจังหวัดราชบุรี
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราผนวกสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนทั้งสองฝั่ง3อำเภอ2จังหวัดที่เด่นชัดก็คือการพัฒนาร่วมกันแต่เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นป้ายที่สวยงามวิถีวัฒนธรรมการทำมาหากินทางอบจ.เราจะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนหลังจากที่เราเจอโควิดกันมาถึง2ปีเนี่ยง่อยเปี้ยเสียขากันไปเยอะแต่ตอนนี้เราจะฟื้นฟูกลับมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้มีการค้าการขายให้ชุมชนเข้มแข็ง
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่หายากนะคะ3อำเภอแต่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
นั่น
ยืนอยู่ตรงไหนก็เห็น3อำเภอเลยนะคะมีแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญปีต้นไม้ที่เป็นประวัติศาสตร์ยางนา
ยางนาค่ะ
กว่า 150 ปีสิ่งดีๆที่นี่ พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 เคยเสด็จประพาสที่นี่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเราเห็นอยู่เนี่ยค่ะ นี่คือลูกหลานเหลนโหลนที่เราจะมาต่อยอดในการพัฒนาชาติบ้านเมืองแล้วที่สำคัญแผ่นดินแห่งนี้ค่ะ
ตลาดน้ำ3อำเภอนะคะ คือด้านหลัง ที่เห็นฝั่งนู้นนะคะจะเป็น จังหวัดราชบุรีอำเภอวัดเพงนะคะแล้วก็ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะสมุทรสงครามค่ะฝั่งนี้อำเภอบางคนทีแล้วก็เยื้องกันนะอำเภออัมพวาค่ะ นะคะก็เลยตั้งชื่อเป็น3อำเภอ
อำเภอสองจังหวัด
ใช่ค่ะ3อำเภอ2จังหวัด
ชื่นชมนะครับที่รักษา
จ้ะ
ทัศนียภาพต่างๆแล้วก็ แม่น้ำลำคลองก็รักษาได้ดี
แล้วก็อยากจะแนะนำนะคะของดีมีค่าของเรานะคะก็คือต้นยางนานะคะ
ครับต้นยางนาครับผมใหญ่ดีจังเลยนะ
150 ปี นะคะ ว่าให้ความร่มเย็นแล้วก็ความร่มรื่น
แล้วสวยงามนะกิ่งก้านดูโอ้โหแตกมาเนี่ยโอ้โหนี่ผม
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับไม่เคยเห็นอย่างนี้นะท่านลองดูกิ่งก้านสาขาดูที่วิวทิวทัศน์ที่ทุกส่วนที่ได้ช่วยกันทำนะ
จ้ะ
ค่ะ
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ย
สมุทรสงครามเรายังโชคดีที่น้ำสะอาดนะคะเพราะว่า
ก็ยังดูแล้วก็ยังดีครับผมครับ
เรามีน้ำขึ้นน้ำลงนะคะวันหนึ่ง2รอบนะคะ
ดี
ทำให้ น้ำสะอาดได้ไหลเวียนนะคะแล้วที่นี่นะคะมาทางรถก็ได้มาทางเรือก็ได้นะคะ
นั่น
มาทางเรือก็จะสวยงามล่องคลองมาตลอดเลย
นี่ได้ทราบข่าวว่าวันนี้จะพาท่านนายกเขาฉันได้นั่งเรือด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะได้เลย
เนี่ย
ต้นยางนานะครับที่เรามองมุมนี้ จะเห็นมีอยู่3ต้นใช่ไหมครับแต่เราขยับไปเท่าไหร่ผู้ใหญ่7 9นะครับ
7ค่ะ7 9แล้ว
นะครับตอนนี้จะเหลือ2ต้นเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะยางนาจะเหลือ2ต้นเราไปอีกกี่ก้าวครับผู้ใหญ่อีก7 ก้าวนะครับ
6 7ค่ะ7 9 แล้ว
นะครับ ตรงนี้จะเหลือยางนาต้นเดียวเห็นไหมครับอันนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับที่ ธรรมชาติได้สรรสร้างให้เราด้านหลังที่เราเห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นศาลเจ้านะครับซึ่งศาลเจ้าเนี่ย ส่วนมากเราจะเห็นแต่ศาลเจ้าที่เป็นทรงแบบของจีนใช่ไหมครับแต่ศาลเจ้าที่เนี่ยนะครับหลังเดิมแรกเริ่มเลยก็คือจะเป็นทรงไทยแบบนี้ นะครับซึ่ง ชาวบ้านที่เนี่ยก็ได้เห็นมาก็น่าจะไม่ต่ำจาก100 ปีขึ้นไป
เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ต้องกลัวฟ้าดินลงโทษแล้วเพราะเราทำสิ่งดีให้กับบ้านอย่างเมืองนะครับโดยเฉพาะนายกแดงเขาฉันบอกว่าวันนี้แรงฤทธิ์แน่เติมพลังกันอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัด แห่งประเทศไทยท่านนายกบุญชูแล้วก็ท่านนายกนะครับนายกแดงของฉันประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน อัมพวาค่ะ
อัมพวาฝั่งนี้เป็น
บางคนทีค่ะ
บางคนที่ ท่านผู้ชมเนี่ยคือมันอยู่ในแดนเดียวกันเลยแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันแค่ใส่น้ำขั้นกลางเท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ไม่ไกลกรุงเทพเนาะ
ค่ะ
แล้วยังคนกรุงเทพ
ไม่ถึง 100โล
คนกรุงเทพมานี่เที่ยวสบายเลย
เที่ยวสบาย
ค่ะแล้วก็สมุทรสงครามเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมอากาศยังดีน้ำยังดีนะคะอยากให้มาพักผ่อนนะคะมีทั้งทะเลมีแม่น้ำมีภูเขา
ค่ะ ภูเขาเราไม่ใหญ่เท่าไหร่
ทุกอย่างไม่หมด
เราไม่ใหญ่เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ภูเขาเราเล็กนิดเดียว
เขายี่สาร สมัยก่อนถ้าเราย้อนยุคไปจะเห็นว่าพายเรือมาขับเรือมาซื้อของกัน
ค่ะ
แพยาแพเสื้อผ้าอะไรทุกอย่างอยู่บนนี้หมดเลยอาชีพเก่าๆสมัยก่อนจะเป็นคนขึ้นตาล
ใช่ค่ะใช่
ป่าตาลแล้วเคี่ยวน้ำตาลกระทะ
ตลาดน้ำสามอำเภอพึ่งเจอสุดยอด
ผมเกิดที่นี่นะ สมัยก่อนนะผมยังเป็นเด็กนะที่นี่ไม่มีบ้านเลย
เหรอ
อยู่แพหมด
อยู่แพหมดเลย
ตัวผมเองก็เกิดที่แพ
เจ้าของร้านอายุ90กว่าแล้วนะคะ
จ้ะ ไม้นี่อยู่กับเรามาหลายชั่วอายุคนแต่สำคัญที่สำคัญคือการดูแลการรักษาการบำรุงไว้ให้กับบุตรหลานหรือว่าอาคันตุกะนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวมาชมเพราะฉะนั้นวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัด สมุทรสงครามอยากจะเชิญสิ่งที่สวยงาม3อำเภอที่ท่านได้เจอและท่านจะมีความสุขธรรมชาติยังอยู่ครบ แม่อร่อยไหมแม่
อร่อยค่ะ อร่อยมากมากร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านอะไร
ก๋วยเตี๋ยวกงไข่
สงไข่เนี่ยค่ะตั้งแต่อากงยังอยู่นะคะ
คุณชูการันตี
นี่
ไปสมุทรสงครามค่ะไปอำเภอ อัมพวาค่ะตำบลเหมืองใหม่ค่ะ
สามอำเภอพอได้เจอแล้วจะมีความสุขค่ะเนี่ยค่ะนายกเห็นตรงนี้ก็มีความสุขแล้ว ตรงนี้มาจากแควอ้อมแล้วก็ที่สำคัญตรงนู้นนะคะ วัดประดูของประดูคือตรงนู้นต้นเดียวพอมาดูตรงนี้ปั๊บกลายเป็น3ต้นเลยที่วัดแก้วเนี่ยมีหลวงพ่อหยอดของเราเนี่ยเทพเจ้าหมายเจ็ดสีที่ทำให้คนแคล้วคลาดปลอดภัย ท่านผู้ชมตอนนี้นายกจะพาไปไหนรู้ไหมไปกราบสรีระหลวงพ่อหยอดของเราเทพเจ้าหมายเจ็ดสีที่ทำให้คนแคล้วคลาดปลอดภัยและมีเสน่ห์ค่ะที่นี่สรีระของท่าน ยังอยู่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของอาคมต่างๆนั้นช่วยให้คนได้แคล้วคลาดปลอดภัยมามากมายค่ะ
มากราบสรีระหลวงปู่หยอดนะคะเกจิอาจารย์
หลวงปู่หยอด แคล้วคลาดปลอดภัยนะมีหมายเข้ามือหมายให้แล้วข้างล่างก็มีการรักษาด้วยนะ
เก่าแก่ของสมุทรสงครามวัดแก้วเจริญค่ะ ในช่วงยุคนั้นไหมเจ็ดสีของท่านทำให้ประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยแคล้วคลาดนะคะ
แล้วเฉพาะวันนี้นายกแดงพานายกบุญชูจากสุพรรณบุรีนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยมากราบสักการะ เจ้าวาดหลวงพ่อคำนวณนะคะนี่คือการรับสืบทอดมาจากหลวงปู่หยอดนะคะที่สมัยก่อนเนี่ยอีฉันตั้งแต่เด็กเนี่ยรถบัสนะคะหงายท้องหงายไส้ก็เนี่ยค่ะยังอยู่ได้ทุกวันนี้หลายๆคนที่มาเนี่ยค่ะก็ได้ ความเป็นสิริมงคลกลับไปก็ไปประกอบสัมมาอาชีพไม่ต้องเร่งรีบเดินอย่างช้าๆแต่มั่นคงค่ะ ท่านผู้ชมเจ้าขาที่วัดแก้วเจริญแห่งนี้ก็จะมีเรื่องการต่อกระดูกนะคะรักษาทางแผนโบราณดีขึ้นไหม
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
คุณหมอที่ต่อกระดูกนั้น กำลังจะห่างหายต้องช่วยกันศึกษาแล้วก็ต่อยอดไว้ค่ะแพทย์แผนไทยแล้วก็ใช้ภูมิปัญญาที่สำคัญคือรักษาแบบโบราณเรื่องราวการท่องเที่ยว ตอนนี้เราห่างหายไปกับการคมนาคมทางเรือวันนี้ทางจังหวัดสมุทรสงครามก็ได้จัดให้มีการท่องเที่ยวทางเรือที่จะไปกราบพระไปดูสิ่งต่างๆในประวัติศาสตร์อันยาวไกลที่นี่เป็นเมืองต้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าตากสินไม่ว่าจะเป็น พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะเพราะสะพานที่นี่จะมีสะพานเลิศล่าแล้วก็หลายๆสิ่งหลายอย่างในราชวงศ์จักรีนี่แหละค่ะเราอยู่ได้เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
มาถึงศาลเจ้า ไทยเพ้งฮวงแล้วนะคะ อันนี้เป็นสถานที่สักการะแล้วก็เป็น ต้นกำเนิด ของพระเจ้าตากสินนะคะ ที่ท่านแวะมาค่ายบางกุ้งนะคะ แล้วก็มาตั้งพักค่ายแรมตรงนี้นะคะ
สถานที่แห่งนี้เป็นโบสถ์ร้างของวัดแหลมเตย ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น สมัยนั้นเป็นอุโบสถแบบทรงมหาอุดเสด็จมาทางเรือขึ้นเรือที่ท่าเรือที่ท่านเดินทางขึ้นมาสักครู่นี้แหละค่ะเมื่อปี 2310 และนำทัพเดินเท้าเปล่าจากบริเวณนี้ไปรบกับพม่าที่ค่ายจีนบางกุ้ง
พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าตากสินอันนี้เป็นภาพแท้ดึกดำบรรพ์เลยนะคะ เจกเนี่ยเป็นผู้ดูแลรุ่นที่5นะคะของศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ แล้วก็ทนุบำรุงมาจนถึงปัจจุบันนี้
ประชาชนมาขอนะฮะก็คือขอให้ขายที่ดินนะครับ
นี้ท่านนายกบุญชู นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด แห่งประเทศไทย มาเยี่ยมมาสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะแล้วก็มีท่านนายกแดงของดิฉันเนี่ยค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามท่านสจท่านที่ปรึกษาและก็เลขารวมทั้งวันนี้มาเจอกับเฮียจุกด้วยนะสวัสดีค่ะเฮียจุก
สวัสดีครับ
กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่สดด้วย ชื่อลือชาน้ำมะพร้าวน้ำหอมเปลือกบางเนื้อบางน้ำหวานเย็นสำหรับอาคันตุกะที่จะมาเที่ยวตลาดน้ำสามอำเภอบอกแล้วได้เจอแล้วจะมีความสุขกุ้งตัว
มีขนมจีนน้ำยาน้ำพริกนะคะ แกงเขียวหวานไก่นะคะ ผัดหมี่โบราณ น้ำพริกปลาทูสุดยอดก็คือกุ้งเผาที่อยู่บนเตานั่นแหละค่ะ
เข้ามาแล้วจะเจอ
ที่นี่เราจะเน้นวัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่งเสริมให้ชาวบ้านได้ปลูกได้ทำเอง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ทำให้เขามีรายได้
ใช่ครับ
มาเสิร์ฟค่ะท่านผู้ชมเห็นเด็กเสิร์ฟยัง ค่ะหนู หัดขายเลยลูก ขายมากี่ปีแล้ว
ขายมา กี่ปีละ66
60 กว่าปี
ยายขายแก้วเท่าไหร่ครับ
20ค่ะ
อายุ 85 ปี แต่ยังมีพลังในการที่จะบริการขายน้ำแข็ง
ก็ของดีของดีทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณ
ครับต้องขอบคุณท่านอธิบดีนะครับท่านวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในก็ส่งทีมงานมาเพื่อประชาสัมพันธ์ให้คนได้อุดหนุนและก็ที่สำคัญดูแลเกษตรกรที่ผลิต สับปะรดภูแลของเราเนี่ย
ร่วมมือกันค่ะ
อย่าลืมช่วยกันช็อปเพื่อให้เกษตรกรเราอยู่ได้สับปะรดภูแลจากกรมการค้าภายในเยี่ยม
มาวิธีทำทอฟฟี่กะทิโบราณเรานะคะ ที่ หวานหอมกะทิแล้วก็มีถั่วข้างในมันๆน่ะนะคะ
ไม่ทำลายโลกร้อนไม่ทำลายมลภาวะแต่ที่สำคัญมันดีจริงๆนะจ๊ะภาชนะ
ดีดีลดสิ่งแวดล้อม
นี่คือหัวปลีที่ อะไรนะชนะการประกวดอยู่ที่งานจังหวัดสมุทรสงครามตลาดสามอำเภอถ้าได้เจอทั้งพ่อคณิตทั้งแม่สำลีบอกเลยว่าของดีๆคนดีๆอร่อย
โครงการรักแม่กลองนะคะคือเป็นโครงการที่ลงแขกลงคลองร่วมกันนะคะว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ
พี่กับน้องเลย
ใช่ค่ะเราจับมือแล้วก็มาทำความสะอาดคลองนะคะผักตบมันเยอะเหลือเกินนะคะ
เป็นวัชพืชที่ทำลายสิ่งแวดล้อมและเช่นกันการคมนาคมไม่ว่าจะการใช้น้ำของเกษตรกรเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลงเขาเรียกอะไรนะ
ลงแขกลงคลอง
ของสวยน้ำใสนะเรื่องของความสะอาดในแม่น้ำลำคลองนะก็ได้มาช่วยตำบลวัดดู ในการพัฒนาในการเก็บวัชพืชนะครับ
หลายฝ่ายได้ทุกภาคส่วนได้เข้ามา ร่วมไม้ร่วมมือนายกก็มาให้เป็นกำลังใจแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรนะ นี่คือพี่น้องประชาชนและหน่วยงานต่างๆในท้องถิ่นเนี่ยก็เข้ามาร่วมกันที่จะเรื่องราวของการจัดเก็บหรือว่ากำจัดวัชพืชคือ ถ้าบ้านเราเขาเรียกผักปอด <laughs> หรือว่าผักตบชวานั่นเองเราแล้วก็ที่สำคัญแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เด่นชัดนี่คือพี่น้องประชาชนคนใน ตำบลวัดประดู่แห่งนี้นี้เราทำเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครบ 70 พรรษาทำดีๆเพื่อชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ค่ะวันนี้ทุกคนได้มาทำกันอย่างดีเพราะว่าสามัคคีที่จะช่วยกันในการที่จะดูแลแม่น้ำลำคลองคลองต้องสวยน้ำต้องใสวิถีไทยต้องกลับมาและนี่แหละค่ะเหล่าผู้บริหารและก็พี่น้องประชาชนทุกคนร่วมกันที่จะทำสิ่งดีๆเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่เฉลิมฉลองพระพรรษา 70 พรรษาค่ะโครงการลงแขกลงคลองเฮ้ นายกผู้หญิงปลัดก็ผู้หญิงแต่ทั้งสองท่านคือผู้หญิงแกร่งทำงานให้กับสังคมทำงานให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสมุทรสงครามเยี่ยม นี่ผักตบชวาอยู่ไกลนู่นเลย
ครับ
นายกตุลตอนนี้เราต้องร่วมกันยังไงเรือเราพายไม่ได้
ใช่เดี๋ยวจะใช้แมคโครเดินข้างๆถนน
เราก็จกขึ้นมา
แล้วก็ใช้คนใช่
ใช้คนตะล่อมมา
แล้วก็ใช้คนช่วยไกลๆก็ใช้คนตะล่อมมา
แล้วเราก็
ครับ
ช่วยกันผลักดันคลองให้สวยน้ำไม่ใสวันนี้โครงการรักแม่กลองลงแขกลงคลองทำได้น่ามองจริงๆเนี่ยค่ะอังเนี่ยค่ะท่านผู้ชมด้วยความร่วมไม้ร่วมมือลงแขกลงคลองโครงการรักแม่กลองเราจะเห็นว่าทุกฝ่ายเนี่ยลุยกันมากเหลือเกินเนี่ยค่ะทุกฝ่ายเห็นไหมคะนี่คือการที่ร่วมไม้ร่วมมือเนี่ยกำลังจะทำอยู่นะคะ <laughs> โครงการรักแม่กลองเฮ้ วันนี้
เอามาช่วยเอาหญ้าขึ้นครับ
ยากขึ้นผักตบขึ้น
ใช่ครับ
เรารัก
เรารักแม่กอง
โครงการรักแม่กอง
รักแม่กลอง
เฮ้
ไอตัวเล็กไหวไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยสิ่งที่น่าดูทุกฝ่ายให้ความร่วมไม้ร่วมมือข้าราชการท้องถิ่นข้าราชการประจำสิ่งที่ทำก็คือความรู้รักสามัคคีทำสิ่งดีให้กับบ้านเกิดสิ่งที่ประเสริฐก็คือเราทำโครงการลงแขกลงคลองเย้